สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นม .ห้า ทับห้า
โรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมค่ะ
วันนี้พวกเรามานำเสนอ
เรื่องเครื่องฉายภาพค่ะ
เครื่องฉายหรือโปรเจคเตอร์นะคะ เครื่องฉายหมายถึงอุปกรณ์ที่เป็นตัวกลางหรือสื่อกลางในการถ่ายทอดข้อมูล เนื้อหาสาระจากวัตถุฉายใดๆนะคะ ให้ปรากฏขึ้นมาบนจอภาพสามารถมองเห็นได้ อาจมีเสียงหรือไม่มีเสียงก็ได้นะคะ หรือเป็นภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวก็ได้นะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับประเภทของเครื่องฉายและวัตถุที่นำมาฉายค่ะ
ส่วนประกอบของเครื่องฉายนะคะ เครื่องฉายแต่ละชนิดก็มีส่วนประกอบหลักดังนี้ค่ะ อันแรกก็คือหลอดฉายนะคะ หลอดฉายหรือว่า projection lamp ค่ะ หลอดฉายนั้นคือตัวที่ให้แสงสว่างในการฉายภาพ ชนิด ขนาด แล้วก็กำลังของหลอดฉายนะคะ จะแตกต่างกันไปตามขนาด และความเหมาะสมของเครื่องฉายค่ะ หลอดฉายนะคะมีสามชนิดดังนี้ค่ะ ชนิดแรกนะคะก็คือหลอดแคนเดเซนต์หลอดแคนเดเซนต์นะคะ ภายในจะประกอบด้วยธาตุไฮโดรเจน แล้วก็ธาตุอาร์กอนค่ะ หลอดฉายชนิดนี้จะมีพลังงานความร้อนมากในการฉาย จึงทำให้หลอดนั้นมีขนาดใหญ่กว่าหลอดฉายชนิดอื่นๆค่ะ อันที่สองนะคะก็คือหลอดฮาโลเจนค่ะ หลอดฮาโลเจนนะคะตัวหลอดนั้นจะมีขนาดเล็กลงมามากกว่าหลอดแคนเดเซนต์นะคะ ภายในจะมีธาตุ ฮาโลเจน แล้วก็ไอโอดีนอยู่ค่ะ หลอดฉายชนิดนี้จะทนต่อความร้อนได้สูงมากกว่าหลอดแคนเดเซนต์อีกทั้งยังให้ภาพที่ขาวนวลอีกด้วยค่ะ อันที่สามนะคะก็คือหลอดควอตซ์หลอดควอตซ์นะคะ มีลักษณะคล้ายกับหลอดฮาโลเจนค่ะ แต่ว่าหลอดควอตซ์นะคะจะใช้หินแร่ควอตซ์ในการทำหลอดค่ะ จึงทำให้หลอดควอตซ์นะคะทนต่อความร้อนได้สูงยิ่งขึ้นค่ะ
เลนส์รวมแสงนะคะจะเป็นลักษณะของเลนส์นูนจะประกอบด้วยหลายอันก็ได้ จะทำหน้าที่ในการรวมแสงจากหลอดฉายและที่สะท้อนจากแผ่นสะท้อนให้ตกพอดีกับวัสดุ และก็เกลี่ยกระจายแสงให้ทั่วบริเวณวัสดุที่ฉายค่ะ ส่วนเลนส์ฉายจะเป็นลักษณะของเลนส์นูนทำหน้าที่ในการทำให้เกิดภาพจริงหัวกลับที่มีขนาดขยายค่ะ แผ่นสะท้อนนะคะก็จะเป็นลักษณะของกระจกเงาที่ฉาบด้วยเงินค่ะ เพื่อให้สะท้อนได้ดีนะคะแล้วก็จะทำหน้าที่ในการรวมแสงสะท้อนจากด้านหลังนะคะของของหลอดฉายไปรวมกับแสงด้านหน้าของหลอดฉายค่ะ เพื่อให้สะท้อนได้ดี เพื่อให้เกิดแสงสว่างมากขึ้นค่ะ ส่วนพัดลมนี้ค่ะ ส่วนพัดลมนี้นะคะก็ หลอดฉายนะคะก็จะมีอุณหภูมิที่สูงนะคะ ดังนั้นพัดลมเนี่ยก็จะช่วยระบายความร้อนได้ดีค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับระบบฉายหรือ projection system นะคะ ระบบฉายหมายถึงระบบที่แสดง แสงจากหลอดฉายส่องผ่านวัตถุฉายไปยังจอนะคะ และเมื่อจอได้รับแสงนั้นก็จะทำให้สะท้อนเข้าตาผู้ชมค่ะ อ่าโดยทั่วไปนะคะจะมีสามระบบด้วยกันค่ะ ค่ะ อันแรกนะคะก็คือระบบฉายค่ะหรือ direct projection นะคะ หลักการทำงานของเครื่องนี้นะคะ ก็จะเริ่มจาก แสงที่สะท้อนจากแผ่นสะท้อนแสงนะคะ จะมารวมกับแสงที่ได้รับโดยตรงจากหลอดฉาย แล้วก็จะผ่านไปยังเลนส์รวมแสง ผ่านไปยังวัตถุ แล้วก็ผ่านไปยังเลนส์ฉายนะคะ แล้วก็จะไปสู่จอภาพค่ะ การฉายแบบระบบนี้นะคะ จะทำให้มีความสูญเสียความเข้มข้นน้อยค่ะ เพราะว่าสามารถฉายในห้องที่มีความสว่างน้อยได้ค่ะ แล้วก็นะคะเครื่องเครื่องที่ฉาย ที่ใช้ระบบนี้นะคะ ก็ได้แก่เครื่องฉายสไลด์และก็เครื่องฉายภาพยนตร์ค่ะ เขาปล่อยเด็กกลับบ้านเลย
ค่ะสำหรับระบบที่สองนะคะก็คือระบบฉายอ้อม indirect projection นะคะ อันแรกนะคะ ก็คือแสงนั้นจะมากระทบกับแผ่นสะท้อนแสงนะคะ แล้วก็แสงนั้นจะรวมตัวกับแสงที่มาจากหลอดฉายโดยตรง แสงจะเดินทางผ่านกับเลนส์รวมแสงนะคะ แล้วก็ไปกระทบกับแผ่นสะท้อนแสงซึ่งมีลักษณะคล้ายกระจกแบนราบ จากนั้นนะคะ แสงก็จะเดินทางผ่านไปยังเลนส์รวมแสงอีกครั้งหนึ่ง แสงนั้นจะส่งต่อไปยังวัตถุที่เรานำมาฉายนะคะ หลังจากนั้น แสงก็จะเดินทางผ่านเลนส์ภาพหรือว่าเลนส์ฉายค่ะ แล้วก็เมื่อแสงเดินทางผ่านเลนส์ภาพหรือว่าเลนส์ฉายนะคะ แสงก็จะส่งต่อไปยังกระจกสะท้อนแสงข้างบนนี้นะคะ เมื่อแสงกระทบกับกระจกสะท้อนแสงข้างบนแล้ว แสงก็จะเดินทางไปยังจอภาพค่ะทำให้เราเห็นภาพที่เราเห็นในปัจจุบันค่ะ
ค่ะการฉายระบบนี้นะคะต้องฉายใกล้ๆจอค่ะจึงจะทำให้มีความสูญเสียของความเข้มแสงน้อย ใช้ฉายภายในห้องที่มีความสว่างไม่มากเกินไป เครื่องฉายนี้ใช้ในระบบเครื่องฉายภาพข้ามศีรษะค่ะ
ค่ะสำหรับระบบฉายที่สามนะคะก็คือระบบฉายสะท้อนค่ะ reflected projection นะคะ ระบบฉายนี้นะคะจะทำงานดังนี้ค่ะ แสงนั้นจะมากระทบกับแผ่นสะท้อนแสงซึ่งมีลักษณะโค้งๆดังนี้ และแสงก็จะรวมกับหลอดฉายแสงที่มาจากหลอดฉายโดยตรงนะคะ แสงเดินทางมายังวัตถุค่ะ วัตถุที่เรานำมาฉายนะคะ โดยไม่ต้องผ่านเลนส์รวมแสงค่ะ จากนั้นแสงก็จะสะท้อนไปยังกระจกเงาราบ เมื่อแสงสะท้อนไปยังกระจกเงาราบ แสงก็จะสะท้อนออกมายังเลนส์ภาพหรือว่าเลนส์ฉายตัวนี้นะคะ และแสงก็จะเดินทางผ่านเลนส์ภาพหรือว่าเลนส์ฉายมายังจอภาพและทำให้เราเห็นเป็นภาพดังกล่าวค่ะ
ค่ะการฉายแบบนี้จึงมีการสูญเสียของความเข้มแสงไปมาก เหมาะสำหรับฉายในห้องค่อนข้างมืด เครื่องฉายที่ใช้ในระบบนี้ได้แก่เครื่องฉายวัสดุทึบแสงค่ะ องค์ประกอบในการฉาย หนึ่งเครื่องฉายหรือโปรเจคเตอร์ เป็นอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในการ ถ่ายทอดเนื้อหาจากวัสดุอุปกรณ์ เป็นภาพหรือเสียงและภาพ ได้แก่เครื่องฉายภาพภาพศีรษะและเครื่องฉายแบบสไลด์ค่ะ
วัสดุหรือ material นะคะ เนื่องจากเครื่องฉายเนี่ยจะต้องใช้แสงค่ะ ดังนั้นวัสดุในการฉายนะคะ จึงแบ่งออกเป็น สาม ชนิด ได้แก่ วัสดุโปร่งใส วัสดุกึ่งโปร่งแสง และวัสดุทึบแสงค่ะ
ค่ะสำหรับจอภาพหรือสกรีนนะคะ เป็นจอหรือฉากนะคะ ที่จะรับภาพที่มาจากเครื่องฉายนะคะ มาถ่ายทอดให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ จอภาพนั้นจะต้องเคลือบด้วยวัสดุที่มีคุณสมบัติในการสะท้อนได้ดีค่ะ หรือถ้าหาไม่ได้จริงๆนะคะ เราก็สามารถใช้ผนังห้องสีขาวนี้แหละค่ะ เป็นตัวที่ถ่ายทอดในการฉายภาพได้ค่ะ